ไปพูดคุยนะคะกับสวสมชายแสวงการกันค่ะสวัสดีค่ะท่านสวสมชายคะ
<coughs> อืม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะท่านสวสมชายคะวันนี้ขออนุญาตตามความคืบหน้าสัก2ประเด็นค่ะท่านก็คือเรื่องแรกก่อนการอภิปรายทั่วไปนะคะตอนนี้รายชื่อก็ครบเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะท่านไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้วใช่ไหมคะสำหรับการขอเปิด
ไม่มีปัญหาครับไม่มีปัญหาตั้งแต่ต้นครับก็
ค่ะ อืม
เป็นปกติของการยื่นซึ่งมีมาตั้งแต่ อย่างน้อยก็5 ครั้งแล้วนะครับผ่านมาในชุดวุฒิสภาต่างๆครับ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ตอนนี้ก็คงเท่าที่ทราบ 99 แต่ว่าอาจจะบวกขึ้นไปอีกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าโต้โผก็จะเป็นกรรมาธิการพัฒนาการเมืองและการมีส่วนร่วมของประชาชนซึ่งท่านเสรีสุวรรณพนนท์เป็นเจ้าภาพนะครับ
อ่า
อืม
ก็จะยื่นต่อท่านประธานวุฒิสภาวันจันทร์ครับก็อาจจะ
อืม ค่ะ
ครับ
มีสมาชิกมาเซ็นเพิ่มหรือไม่ก็แล้วแต่ท่านเสรีครับ
อืม ค่ะซึ่ง7ประเด็นที่เราเปิดไปนี่ไม่น่าจะเพิ่มแล้วใช่ไหมคะน่าจะครอบคลุมแล้ว
อืม
อ๋อตามเอกสารที่สื่อคงเห็นแล้วนะครับมี7 ประเด็นหลักนะครับใน
ค่ะ
ครับ
นั้นก็จะมีหัวข้อย่อยต่างๆ
อืม
ครับก็เช่นเศรษฐกิจปากท้องเศรษฐกิจของประเทศเรื่องของ กระบวนการยุติธรรมเรื่องของการต่างประเทศเรื่องของการพลังงานนะครับแล้วก็เรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญเรื่องการปฏิรูปประเทศอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
อืม
ครับ
อืม
อืม
คาดหวังกับคำตอบไหมคะท่านว่ามันต้องชัดเจนขนาดไหน
ก็เป็นปกติทั้งสองฝ่ายคือฝ่ายวุฒิสภาก็มีข้อเสนอแนะหรือข้อปัญหาที่อยากให้รัฐบาลชี้แจงนะครับแล้วก็อาจจะมีข้อเสนอแนะที่รัฐบาลอาจจะเอาไปใช้เป็นประโยชน์
ค่ะ
ก็ถ้ารัฐบาลหยิบฉวยไปใช้ก็จะเป็นประโยชน์ถ้ารัฐบาลไม่เอาไปใช้ก็สูญเปล่าหมายถึงว่าสูญเปล่าคือเสียดายนะครับเพราะว่าจากการอภิปรายเปิดมาตั้งแต่ปี 2551 ที่บางครั้งก็เป็นท่านคำนูณสิทธิสมานบางครั้งก็เป็นผมนำนะครับแล้วก็
อืม
มีสมาชิกวุฒิสภาหลายชุดนะครับทำทั้งหมดมา5 ครั้งเนี่ยก็รัฐบาลบางรัฐบาลก็รับไปแก้ไขนะครับ
อืม
รัฐบาลบางรัฐบาลก็ไม่ได้เอาไปใช้แต่ก็จะเกิดความเสียหายตามมาเช่นกรณีจำนำข้าว
อืมอืมค่ะ
อืม
อันนั้นชัดเจนมากเลยขอเปิดอภิปรายแล้วรัฐบาลเปิดแต่เพิกเฉยต่อการที่เอาไปใช้ครับ
ค่ะ
อืม
อันนั้นก็เกิดความเสียหายตามมา 7-8 แสนล้านอย่างที่เราทราบครับ
ครับ
ค่ะ
ของครั้งนี้นี่น่าจะมีลักษณะคล้ายๆกันไหมครับก็อย่างดิจิทัลวอลเล็ตอะไรเงี้ยถ้าหากว่ายังคงเพิกเฉยหรือว่ายังคงดำเนินการต่ออะไรเงี้ยถ้าเราอภิปรายไป
เราคงเสนอครับเราคงเสนอเพราะว่าวุฒิสภาจัดเวทีไป2
อืม
ครั้งแล้ว
ครับ
เชิญผู้เกี่ยวข้องมาแล้วก็กรรมาธิการที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็ศึกษาติดตามตรวจสอบอยู่ว่าโดยหลักกันนะครับเอาเฉพาะเรื่องข้อเท็จจริงก่อนเศรษฐกิจประเทศไทยเป็นเศรษฐกิจฝืดเคือง
ครับ
เพราะเพิ่งพ้นจากโควิดแล้ว
อืม ค่ะ
อืม
ก็มีภาวะเศรษฐกิจโลกที่อาจจะถดถอยจากสงคราม รัสเซียยูเครนจากสงครามอิสราเอลฮามาสนะครับแล้วก็
ค่ะ
ครับ
โลกก็เจอภาวะวิกฤตโควิดมาเหมือนกัน
อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยดูอย่างสหรัฐอเมริกาอย่างจีนก็จะเห็นเลยนะครับว่าตัวเลขเศรษฐกิจถดถอย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นท่านนายกจะไปตั้งตัวเลข GDP สวยหรูไงเนี่ยมันไปไม่ได้หรอกครับ
ครับ
ไอ้นั้นก็อาจจะไปได้ในอนาคตนะครับแต่ว่าหลักการก็คือว่ามันไม่ได้วิกฤตอย่างที่ไปคาดการณ์กันแล้วการแก้ภาวะวิกฤตที่รัฐบาลพยายามบอกว่าท่านเห็นว่าวิกฤตคน
อืม อืม
อืม
อื่นเห็นไม่วิกฤตก็แล้วแต่ท่านมีหน้าที่
ค่ะ
อืม
ใช้ดุลพินิจเนี่ยก็ได้นะครับก็ปปช.กับกฤษฎีกาท่านก็ทักแล้วว่าวิกฤตเศรษฐกิจเนี่ย
อืม
มันชัดเจนว่าธนาคารโลกก็ดีกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ IMF ก็ดีเนี่ยรวมถึงนักวิชาการ อิสระอดีตผู้ว่าแบงก์ชาติอดีตรัฐมนตรีคลังผู้ว่าการแบงก์ชาติปัจจุบันหมายถึงธนาคารแห่งประเทศไทยนะสภาพัฒน์สำนักงบกระทรวงการคลังต่างเนี่ยก็ยืนยันว่า
ครับ
มันยังไม่อยู่ในขั้นวิกฤต
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญคือทั้งสองหน่วยที่ส่งตัวเลขส่งเอกสารให้กับรัฐบาลเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
ก็ยืนยันว่าวิกฤตเศรษฐกิจของไทยเนี่ยเคยเกิดขึ้นก็คือต้มยำกุ้งอันนั้น
อืม
อืมค่ะใช่ๆค่ะ
ชัดเจนนะครับตอน ฟองสบู่แตกปี 40 นะครับแล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็ต้องกู้เงินมาโดยพรกเงินกู้อันที่สองก็คือโควิด
อืม
-19 อันนั้นต้องใช้พรกเงินกู้2ฉบับ 1.5 ล้านล้านส่วนอันนั้นกฤษฎีกาสรุปส่วนของปปชเนี่ยก็เพิ่มมาอีก2อันก็คือ Hamburger Crisis กับ
อืม
ค่ะ
น้ำท่วมนะครับปี 54 ซึ่งต้องกู้ 350,000 ล้านมาแก้ไขปัญหาอันนั้นก็ออกพรกหมด
อืม ครับ
เพราะฉะนั้น
อืม
ขณะนี้ทางรัฐบาลก็บอกว่าเป็นหน้าที่ของรัฐบาลไม่ใช่หน้าที่ของหน่วยงานอื่นจะมาวินิจฉัยว่าอะไร
อืม
อืมครับ
วิกฤต
ค่ะ
นะครับเศรษฐกิจแล้วท่านก็อาจจะเดินหน้าเดินโครงการไปต่อนะครับด้วยการกู้นะครับ มาแก้ไขวิกฤตเศรษฐกิจปัญหาคือว่าผมก็ไม่ได้ห้ามรัฐบาลนะครับ
อืม
สวคงไม่ได้ไปห้ามครับ
ครับ
เพียงแต่ว่าเราก็ตั้งคำถามว่าเอาตกลงถ้าวิกฤตเศรษฐกิจตามที่รัฐบาลเห็นเนี่ยเราอาจจะเห็นไม่ตรงกันก็ตามเนี่ย
อืม
หรือจะแก้ภาวะฝืดเคืองเนี่ยมันจำเป็นต้องกู้หรือเปล่า
อืม
หรือมันใช้วิธีอื่นในการแก้
อืมๆๆๆ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งรัฐบาลก็มีเงินงบประมาณแผ่นดิน 3.68 ล้านล้าน
อืม
แล้วก็มีเทคนิคอื่นๆอีกเยอะเลยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งผมว่ามันประเทืองปัญญากว่าการใช้เงินกู้ไปแจกฟรีครับ
อืม อืม
ค่ะ
อือฮึ
นะคะนั่นก็คือประเด็นเรื่องเศรษฐกิจแล้วก็ประเด็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับคุณทักษิณตรงนี้เนี่ยเราจะหยิบยกไปไหมคะเห็นวันนี้ท่านสวเองก็พูดถึงประเด็นนี้ด้วยเรื่องของการพักโทษอะค่ะท่านสว
คือสองเรื่องเนี่ยเป็นเรื่องที่ ผมได้ติดตามนะครับแต่ว่า
อืม
อืม
สมาชิกวุฒิสภาท่านอื่นคงมีอีกหลายสิบประเด็นนะครับอย่างที่เรียน7หัวข้อหลัก
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ประเด็นนี้เป็นประเด็นที่กรรมาธิการได้เชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติกรมราชทัณฑ์
ค่ะ
นะครับ ผู้แทนแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจเนี่ยมาชี้แจงถึง3ครั้งนะครับ
อืม ค่ะ
อืม
แล้วเราก็เดินตามข้อกฎหมายข้อเท็จจริงว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันได้ตรงไปตามกฎหมายหรือไม่เพราะว่าคุณทักษิณก็ได้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแล้วนะครับหลังจากที่หลบหนีออกไปอยู่ต่างประเทศนานเนี่ย
อืม
ผมเห็นด้วยนะครับสนับสนุนให้กลับมาประเทศไทยเพื่อเข้าสู่กระบวนการเพราะว่า
ค่ะ
อืม
เราจะได้ เดินหน้าประเทศในเรื่องความน่าเชื่อถือศรัทธาต่อกระบวนการยุติธรรมได้แต่ปัญหาคือเมื่อคุณทักษิณได้รับพระราชทานอภัยลดโทษแล้วเนี่ยนะครับจาก8ปีหรือ1ปีเนี่ยก็สมควรที่จะเข้าสู่กระบวนการ อย่างแท้จริงนะครับ
อืม
เหมือนที่ได้ทำหนังสือขอพระราชทานอภัยโทษเนี่ยประเด็นก็คือว่าคุณทักษิณเข้าไปอยู่ในเรือนจำวันที่22เวลาเที่ยงวันแล้วก็ออกไปตอนเที่ยงคืนครึ่งเนี่ยนะครับไปอยู่
ค่ะ
อืม
ที่โรงพยาบาลตำรวจเนี่ย ก็ต้องถือว่าเป็นการไปรักษาตัวซึ่งอันนี้เป็นเรื่องปกติที่ทำได้
ค่ะ
เพียงแต่ว่าที่ตรวจสอบแล้วเนี่ยทั้งหมดมีนักโทษที่ออกไปรักษาตัวภายนอกเนี่ยมีอยู่เป็นประจำนะครับ
ครับ
เพียงแต่ว่าไปเช้าเย็นกลับนะครับเพราะว่าระบบการรักษาความปลอดภัยก็ดีการควบคุมตัวเนี่ยต้องใช้กำลังเยอะนะครับแล้วก็
อืม ครับ
ส่วนใหญ่ก็ไปอย่างมากก็คืนหนึ่งสองคืนก็กลับแล้วนะครับ
อืม
อืมอืมใช่ค่ะ
เพราะว่า ต้องเฝ้า24ชั่วโมง
ค่ะ
แต่ที่ทั้งหมดที่ชี้แจงมาเนี่ย 3,000 ตลอด1ปีกว่าเนี่ยมี 3,000 กว่าคนก็จริงแต่ว่าที่เกิน
อืม
120 วันที่ต้องอนุมัติกันเนี่ยมีแค่3คนอย่างนี้เป็นต้นนะครับและ2 คนก็เป็นโรคจิตเวชนะครับ
อืมครับ
นี่ก็ปัญหาก็คือคุณทักษิณป่วยเป็นอะไรเนี่ยเราก็ไม่ทราบเพราะว่าทั้งสองฝ่ายก็โยนนะครับ
อืม
อืมอืมใช่ค่ะ
อืม
ราชทัณฑ์ก็บอกว่าตำรวจไม่บอกไม่ให้อยู่ต่อโรงพยาบาลตำรวจให้อยู่ต่อหมอโรง
อืม
ค่ะ
พยาบาลตำรวจก็บอกราชทัณฑ์ไม่เอาตัวกลับไปเอง
อืม
นะครับไอ้หลังเนี้ยเราก็คงต้อง เสนอให้สภาทราบว่ามัน
อืม
กระทบกระบวนการยุติธรรมนะ
ครับ
อืม
ส่วนเรื่องของการพักโทษการอะไรต่างๆเนี่ยผมก็มีข้อเสนอแนะข้อแนะนำว่าต้องเดินตามกรอบกฎหมายทั้งสิ้นนะครับถ้า
อืม
อืม
เดินผิดกรอบกฎหมายหรือไม่ได้คำนึงถึง ความรู้สึกความเชื่อมั่นต่อกระบวนการยุติธรรม ซึ่งราชทัณฑ์เป็นกระบวนการทำท้ายน้ำนะครับหลังจากที่
อืม
ค่ะ
เราเรียกร้องให้มีการปฏิรูปตำรวจอัยการศาลซึ่งดำเนินการมาจนเป็นที่รู้ล่วงในบางระดับแล้วเนี่ยพอมาเจอยุติธรรมท้ายน้ำที่มีปัญหาแบบนี้เนี่ย
อืม
มันก็อาจจะเกิดการเสื่อมศรัทธาต่อกระบวนการยุติธรรมซึ่งอันนี้เป็นเรื่องร้ายแรงนะครับก็เป็นหัวข้อหนึ่งที่ส่วนตัวผมก็คงจะหยิบยกขึ้นอภิปรายเพื่อเสนอแนะไปยังรัฐบาลครับหรือ
อืม
ครับ
อืม
รัฐบาลก็อาจจะอธิบาย
อืม
สิ่งเหล่านี้ว่าท่านได้ดำเนินการถูกต้องอย่างไรให้ประชาชนทราบครับ
อืม ครับ อย่างเกณฑ์การพักโทษพิเศษกรณีพิเศษอันนี้ที่ราชทัณฑ์มีการอ้างแล้วก็ทางหน่วยของ ทางยุติธรรมบอกว่ามันก็เพราะว่าคุณทักษิณเนี่ยป่วยร้ายแรงแล้วก็ต้องดูแลแล้วก็สูงวัยอันนี้มันฟังขึ้นเหรอครับหรือว่า
อืม
ผมเรียนอย่างนี้ครับเรื่อง ที่แถลงกันมาเนี่ยผมฟังแล้วก็ยังไม่ค่อยชัดเจนนะครับแต่ผมขอให้ยึดหลักกฎหมาย
ครับ อืม
อืม
ระเบียบเล็กกว่ากฎกระทรวง
ค่ะ ค่ะ
ครับ
กฎกระทรวงเล็กกว่าพระราชบัญญัติ
อ่าค่ะ ค่ะ
อันนี้ตามศักดิ์ชั้นเลยนะ
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นกระทำใดๆก็ตามเนี่ยจะต้องยึดหลักตามพระราชบัญญัติ
อืม
ราชทัณฑ์ปี 2560
อ่า ค่ะ
ครับ
นะครับถ้าจะอ้างเหตุในการพักโทษเป็นกรณีพิเศษโดยบอกว่าเป็นผู้ป่วยเรื้อรังอายุ70นะครับ
อืม
ก็ต้องกลับไปดูมาตรา 52 วงเล็บมาตรา 52 จะบอกว่านักโทษเด็ดขาดที่ได้กระทำการดังต่อไปนี้เช่นได้พัฒนาการศึกษามีความอุตสาหะ
อืม
ประกอบคุณงามความดีอะไรให้เป็นประโยชน์แก่ราชการเป็นพิเศษเนี่ยนะครับ
อืม ครับ
จะได้ก็จะมีวงเล็บ1ได้รับการลดระยะเวลาลงโทษ
อืมมี
อืม
อะไรต่างๆเนี่ยว่าไป
กฎหมายอยู่ค่ะค่ะ
อืมอืม
ค่ะ
วงเล็บ7เนี่ยมันบอกเลยว่าต้องได้รับการพักโทษ
อืม
โดยมีเงื่อนไขคือต้องรับโทษจำคุกมาแล้วไม่น้อยกว่า6เดือน
อ่าอ่า
อืม
หรือ 1 ใน
ค่ะ
3อย่างใดมากกว่า
อืม
ขณะนี้เกิน1 ใน 3ไปแล้วแต่มันต้องอย่างใดมากกว่าอย่างใดมากกว่าก็คือ6เดือนขึ้นไป
อืม อืม
6เดือนขึ้นไปก็จะไปครบวันที่22 กุมภาพันธ์
22 กุมภา
อืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมาอ้างเรื่องเจ็บป่วยร้ายแรงหรือ70แล้วไม่เอามาตรา52วงเล็บ7มาใช้เนี่ยไม่ได้
อืม อืม
อืม
หมายความว่าตอนนี้บอกว่าอ้างว่าป่วยร้ายแรงแล้วอายุ70แล้วให้ออกมาเลยเนี่ยอันนี้ทำไม่ได้
อืม
ค่ะ
อ้างเสร็จก็ต้องไปดูว่า คุณทักษิณอยู่ใน52วงเล็บ7ไหมคือจำคุกมาแล้ว6เดือน
ครับ
นะครับส่วนประเด็นที่คุณชาญชัยหรือใครก็ตามไปต่อสู้ว่ายังไม่ถือว่าเป็นการจำคุกหรือไม่นี่ผมคงไม่ออกความเห็นนะครับ
อืม
อ่าค่ะค่ะ
อืม
แต่ขณะนี้ก็ถือว่าถ้าคุณทักษิณอยู่ในความควบคุมของกระทรวงยุติธรรมที่โรงพยาบาลตำรวจแล้วบอกว่านี่คือการจำคุกก็อันนั้นก็ต้องนับ6เดือนครับ
อืม
อืม
แล้วยังต้องมาพิจารณาอีกว่า
จิน อืม
อายุ70คุณทักษิณเนี่ยเรื่องป่วยร้ายแรงเนี่ยคงพิจารณายากพอสมควรเพราะว่า
อืม
ทางโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยไม่แถลงชัดเจนว่าป่วยร้ายแรงเป็นโรคอะไร
อืม
ค่ะค่ะ
ร้ายแรงก็จะมีเช่นมะเร็งหัวใจล้มเหลวใช่ไหมครับเป็น
อืม อืม
อืม
ไตวายเป็นเอดส์ขั้นสุดท้ายอะไรเงี้ยมันก็ไม่น่าจะใช่นะครับเพราะว่าอาการที่แจ้งมา
อืม
4โรคแรกเนี่ยก็ไม่ได้มีเรื่องพวกนี้คือเป็นเรื่องความดันโลหิตสูงเป็นโรคของกระดูกเสื่อมเป็นโรคของโควิด
อืม
ที่ปอดติดเชื้อนะครับอดีตแล้วก็เรื่องของเส้นเลือดตีบซึ่ง4โรคก็เป็นโรคกลางๆซึ่งรักษาได้ในคนสูงวัยนะครับส่วน
อืม ครับ
ค่ะ
ที่เบมาไอเจอหัวไหล่ที่เราไปเจาะเนี่ย
อืม
แพทย์บางส่วนที่เป็นคณะกรรมาธิการก็บอกว่ามันเป็นการรักษาทางออร์โธปิดิกส์หรือการรักษาเส้นเอ็นที่ฉีกขาดเท่านั้นเอง
อืม
เราก็ไม่ทราบนะครับว่าคุณทักษิณแกป่วยเป็นโรคเรื้อรังอะไรที่ว่าร้ายแรง
อืม ครับ
นะครับ
อืม
อืม
ทีนี้ถ้าอายุ70อย่างเดียวเนี่ยผมก็มีข้อสังเกตว่า
ค่ะ
อืม
ต่อไปนักโทษคดีทุจริตคดีฆ่าคนตายคดีอาชญากรรมร้ายแรงทั้งหมดเนี่ยถ้าบอกว่าอายุ70เมื่อไหร่เนี่ยนะครับ
อืม
พักโทษจะเป็นกรณีพิเศษหมดเลยเนี่ยนะ
อืม
ต่อไปนักโทษก็ไม่ต้องก็สู้คดีจนถึงอายุ70อะครับ
อืมเอออันนั้นน่าห่วงเดี๋ยวเป็นบรรทัดฐานแบบนั้นไป
อืม อืม
อันนี้จะเป็นปัญหาในอนาคตนะครับก็คือว่า
อ่า ค่ะอืม
ทำความผิดไว้ตอนอายุ50 กว่าก่อนเกษียณราชการสมมตินะฮะทุจริตเป็นข้าราชการหรือเป็นรัฐมนตรีหรือเป็นอะไรเนี่ยเป็นสสสวเนี่ย
อือฮึ อืม ครับ
ค่ะ
แล้วก็สู้คดีในชั้นศาล3ชั้นศาลให้ได้ให้เลยอายุ70
อืม
อ่า
แล้วก็เข้าเรือนจำไปพอเข้าเรือนจำเสร็จปั๊บก็ขอพักโทษหมดเลย
อ่า
อืมครับ
นะครับแล้ว
อืม
อืม
คนไทยตอนนี้อายุ70ปียังแข็งแรงนะครับ
อืม
อือฮึ
อายุ 75อย่างคุณทักษิณยังเตะกระสอบได้เลย
ใช่ค่ะ
อือฮึ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะไม่มีใครเกรงกลัวกฎหมายแล้วเพราะว่าอาศัยเงื่อนไขที่แถลงกันออกมาว่าอายุ70 ต้องพักโทษเป็นกรณีพิเศษก็
อืม อือฮึ
สรุปคือกฎหมายบ้านเมืองก็ไม่ต้องใช้อะครับ
อืม
ค่ะ
ครับ
ก็
อันเนี้ยน่าห่วง
ทำความผิดแล้วให้อายุ70แล้วค่อยออกจากคุกกันไม่
อืม
ค่ะ
ต้องเข้าคุกครับ
<chuckles>
อ่ะเพราะฉะนั้นหัวข้อนี้จะเป็นหัวข้ออภิปรายด้วย
ครับ อันนี้ก็จะเป็นประเด็นที่เราต้
เดี๋ยวน่าจับตา
องจับตาแต่ว่าก็
ฝากด้วยนะครับ
อืม
อืม
นักข่าวก็อาจจะช่วยดูว่าเอ๊ะไอ้หลักเกณฑ์ตรงนี้มันใช้ได้ไหมคือมัน
อืมอืม ค่ะ
อืม
ค่ะ
วันนี้สูงอายุขึ้นใช่ไหมครับเรายังไม่พูดเรื่องเด็กว่าไอ้เด็กอายุ15เนี่ยไปลดอายุลงไหมเนี่ย
อ่าอ่า
ครับ
ค่ะ
ผมว่าไอ้คนสูงอายุเนี่ยเปลี่ยนใหม่ได้ไหมเรื่องอายุ
อืม
คงไม่ใช่เกณฑ์เหมือนสมัยโบราณแล้วล่ะเพราะ
อืม
อืม
คนอายุเป็นยืน100 กว่าปีเนี่ยนะครับเมืองไทยมีตั้งพันกว่าคนละ
ครับ อืม
ค่ะ
ใช่
นะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราติดตามประเด็นของสภากันต่อนะคะคิดว่าน่าจะได้อภิปรายกันเมื่อไหร่คะสวสมชายดูแบบเขาลางแล้วจะอยู่ในช่วงเดือนไหนคะเพราะเดี๋ยว
ครับ อืม
เมื่อวันพุธที่ผ่านมาเนี่ยผู้แทนของคณะกรรมาธิการพัฒนาการเมืองได้เสนอต่อที่ประชุมวิปนะครับแล้วก็ขอให้แจ้งต่อท่านประธาน2เรื่องคือขอ
เราติดพรบงบด้วย
ยื่นต่อท่านประธานในวันจันทร์
อืม
นะครับวันจันทร์หน้าแล้ว
ค่ะ
อืม
ก็จะขอเปิดอภิปราย2วัน
ค่ะ
นะครับเพื่อท่านประธานประสานงานอย่างรัฐบาลแล้วก็ขอความประสงค์จะเป็นปลายเดือนกุมภาครับ
อ๋อปลาย
อืม
แต่ว่า
กุมภา
ก็ขึ้นอยู่กับ
อืม
รัฐบาล จะตกลงกับทางท่านประธานวุฒิสภาครับเราก็ขอเป็นวันจันทร์อังคารซึ่งเป็นวันวุฒิสภาครับ
อืม ค่ะโอเคค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราติดตามความคืบหน้าเรื่องประเด็นเหล่านี้ต่อวันนี้ขออนุญาตรบกวนเวลาของท่านสวสมชายเพียงเท่านี้ก่อนขอบพระคุณค่ะวันนี้ให้เกียรติกับทางรายการมาร่วมพูดคุยให้ข้อมูลขอบพระคุณนะคะ
อืม ครับ อืม ครับขอบพระคุณครับครับสวัสดี
ยินดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ
สวสมชายแสวงการค่ะ